สับมะละกอให้สวยงาม โอ้ยตายแล้ว กล้องหน้าไม่ค่อยชัดเลยว่ะ ฝากมะละกอไว้ก่อน สวัสดีครับ ชาวโลก ชาวโซเชียล นะครับ ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาสับมะละกอ ให้สวยงาม วิธีสับมะละกอสวยงามเป็นแบบไหน สับมะละกอให้สวยงาม ให้ละเอียด วันนี้ก็มาพบกันแล้วนะครับ กับบ่าวลาว แขวงคำม่วนเมืองหินบูนนะครับ อันมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ติดกับชายแดนเนาะพม่า มื้อนี้สิมาสอนวิธีอั่นสับมะฮุ่งเนาะ สับมะฮุ่งให้มันกรอบ ก็ทักทายหมู่เพื่อนหมดซุผู้ซุคน ที่ติดตามชมเนาะ หลายๆล้าน user หลายๆล้านคน ที่เข้ามาเติมแรงเชียร์แรงใจ ให้กับอ่าคนบ้านนอก ที่ในช่วงภาวะวิกฤตตอนนี้เนาะ สับมะฮุ่ง <laughs> เข้าใจคำว่ามะฮุ่งบ่ มะฮุ่งนี่คือมะละกอเด้อ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดเวียกเฮ็ดการ ผู้ใดว่างก็แวะเข้ามารับชมหรือรับเบิ่งเป็นแรงเชียร์แรงใจให้แหน่ ตำบักหุ่งขายตำบักหุ่ง ผู้ใดอยากก็กินก็มาเด้อ ขายตำบักหุ่ง อยู่แม่สาย อยู่แม่อายสะอื้น ติดกับอ่าถ้ำขุนถ้ำนางนอนเนาะ ขุนถ้ำขุนถ้ำหลวงนางนอนบ่ หม้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดการ บ่มีไผได้เบิ่งแต่ก็เว้าไปผู้เดียวไปเนาะ คนขี้เหงาเนาะ จ่มไปผู้เดียวนี่แหละ สิมีไผมาให้กำลังใจบ่น้อ ทักทายเพื่อนๆ ทุกๆคนนะครับ ชาวยูทูบเบอร์ มีความรู้สึกว่าปวดเนื้อปวดตัวคือสิเป็นไข้นี่ล่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ทักทายเยี่ยมยามถามข่าวตามเช่นเคยเด้อ มื้อนี้สิมาสับบักหุ่งหรือว่า สอนวิธีเฮ็ดตำบักหุ่งนี่นะ แซ่บ แซ่บอีหลี เยี่ยมยามถามข่าวทักทายเด้อ บ่าวลาว แขวงคำม่วนเมืองหินบูนเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในยามว่าง โอ๊ยตายแล้ว ตายแล้ว เห็นชัดเจนบ่เนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเว้าไปจ่มไปบ่นไปผู้เดียวสำหรับคนขี้เหงาเนาะบ่ฮู้สิเฮ็ดหยัง
กินหรือยังจ้าบีน
กินแล้วเจ้า
กินแล้วเหรอคะ
ต้อ่าต้มยำพี่ใส่น้ำตาลด้วยไหม
ใส่แต่พริกเผาอย่างเดียว
อ๋อ
มันออกหวานเหรอ
ใช่เห็นเขาบ่นว่าหวาน
ใส่แต่พริกเผา
ทำไมบินปวดเนื้อปวดตัวเหมือนจะไม่สบายเลยอ่ะ
อากาศเปลี่ยนไหมอ่ะ
อืมมันจะเป็นไข้อ่ะ
มีส่วนนะ
เหมือนจะเป็นไข้มากเลย
เสียดายเนี่ยไอ้เศษเศษเนี่ยจะหั่นหั่นแล้วก็จะสับทำเป็นหมูสับอ่ะไอหมูที่แบบว่ามันมีเยื่อเยื่อใยๆหน่อยอย่างเงี้ย ที่เราเหลือจากทำหมูมะนาวอ่ะสับแล้วก็ไว้ทำผัดกะเพราอะไรพวกนี้
อ่า อ่าอ่า
เสียดายค่ะมันเป็นเศษอ่ะ
อ่า
จริงๆแล้วก็เราก็ไม่อยากมานั่งสับนะแต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรไง
อ่า
หมูชิ้นก็เยอะ
อ่า
เอาสับไว้ดีกว่า กลัวมันเสียด้วยมัน
บอก
สีสันไม่ค่อยเท่าไหร่ ใช่เร็ว
ข้าวหมูใช่ไหมจ๊ะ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 
อะไรนะจ๊ะนี่อันนี้
ข้าวหมูใช่ไหมจ๊ะ
กำลังจะสุกค่ะ
พอยังไม่สุกเลย
ยังเป็นหนามอยู่เลยค่ะ
อย่าอย่า ไม่เปิดไฟจ้ะ
อื ม
ออมโก
หมูสามชั้นไปซื้อยัง
ยังเลยจ้า
แต่ก็มีใช้อยู่นะคะเป็นช่วงบ่ายหน่อยก็ได้แต่ห้ามเกินเย็นนะจ๊ะ
คือรอ รอฉันรอไปก่อน
เอ๊ะแต่ว่าทำไมเวลาสั่งของแล้วทำไมไม่ได้ตังค์พี่จะสั่งอะไรอ่ะ
แต่ ไม่รู้เลยจ้า
ก็เลยแบบเครียดนิดหน่อยสั่งน้ำมันหนึ่งถังบอกว่ายังมีอยู่เพราะว่าซื้อมาแต่ถ้าวันนี้ไม่พอใช้ก็
ก็แล้วไป
เอาน้ำมันดำมาก็ได้จ้ะ
ก็ได้
<laughs> มันต้องมีสำรองหมดมีสำรองนะไม่ใช่ตามร้านอาหาร
ใช่ที่พี่สั่งนี่คือมันยังไม่หมดแต่ว่าคือสำรองเพราะเรารู้อยู่ว่าเราต้องใช้เท่าไหร่
ไม่ใช่เพราะเผื่อมันหมดมาเราไม่รู้หมดตอนไหนแก๊สเหมือนกัน
แล้วไปเอาที่ไหนอ่ะ
ใช่แก๊สมันต้องเป็นแบบนี้นี่เราต้องสั่งสำรวจแล้วก็ต่อเลย
อ๋อ นิกจ๋านิกตัวนี้ ไปจ่ายค่าแก๊สด้วยนะคะแก๊สมาส่งให้เราน้ำเช้าหนึ่งพันสามเท่าไหร่ไม่รู้
ให้เขามาเก็บใช่ไหมหรือว่ายังไง
ก็เขามาส่งให้เราเราไม่มีคนอยู่อะตอนเช้า
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างเราต้องมี standby
พี่ก็เลยว่าเออมีทุกอย่างนั่นแหละแต่ว่าสำรองไว้เฉยๆไงแต่ว่า
ใช่เราก็ต้องสำรอง
เราก็เหมือนประมาณว่ามีซื้อเพิ่งซื้อมาเราจะสั่งทำไมเออ
มันไม่เน่าไงไม่ใช่มันไม่เน่าหมดแล้วก็เปิดได้เลย
พี่ก็เลยว่าเอาไว้ไม่รู้จะพูดยังไง ที่สั่งเนี่ยคือไม่หมดนะมีแต่ ว่ามันต้องสำรองเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นมา
ใช่แต่ถ้าเป็นหมูถ้าเป็นหมูเป็นไก่เป็นพวกของสดเออถูกต้องถ้าแย้งมาไอ้พวกที่ที่เราสามารถสำรองได้สำรองเลย
ใช่ใช่ใช่ เพราะเราอย่าลืมว่าเฟรนช์ฟรายเราใช้น้ำมันเก่าไม่ได้
ใช่
ทอดปลาเราใช้น้ำมันเก่าก็ไม่เหลืองออกดำอีก
ใช่
แต่เราก็พยายาม adapt แบบว่าถ้ามันไม่ดำจริงๆก็คือไม่ทิ้งนะพี่เข้าใจไหมเพราะเราเป็นร้านใหญ่ไง
ใช่
แต่แบบเออพอแบบบอกมาอย่างเงี้ยพี่ก็เลยแบบพูดไม่ออก
แล้วถ้าหมดกลางคืนตอนสี่ทุ่มห้าทุ่มไปเอาที่ไหน
เนี่ยเหมือนอย่างวันนั้นบอกพี่หนึ่งพี่หนึ่งก็เมาเนาะเราก็บอกว่าพี่เดี๋ยวช่วยสั่งแก๊สให้หนูถังนึงนะเพราะหนูจะสำรอง
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
อ๋อไม่เป็นไรหมดหมดก็หมดแล้วเตาถ่านเอา
<laughs>
เป็นจะอั้นไป
พูดขึ้นมาได้เตาถ่าน
เข้ากับพระเจ้าตู้แก๊ส ได้ค่ะหนูทำได้หมดอะค่ะพี่แต่เวลา กรุ๊ปเก่านี้ถ้าเขาสั่งของนี่เขาโดนแบบนี้ไหม
ฮะ
กรุ๊ปเก่าเวลาเขาสั่งของเขาจะโดนแบบว่าเหมือนประมาณพูดแบบนี้ไหม
ไม่รู้นะ ที่แน่บินสั่งของไม่เคยไม่เคยได้ แล้วบินก็จะหงุดหงิด บินจะเป็นคนขี้หงุดหงิดง่ายแต่หงุดหงิดแล้วบินจะไม่พูดบินจะเงียบเลยนะ อืม ไปละบ๊ายบายไม่มีใครดู